สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมสวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้เป็นผ้าไหม สีธรรมชาตินะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใครค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ สามตะโกนะคะผ้าสามตะโกเหยียบโคมนะคะ สีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านนะคะเป็นลายดอกรักราชกัญญานะคะแต่เป็นฝีมือยังใหม่อยู่นะคะยังไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะคะ เนื้อผ้าเป็นไหมบ้านนะคะเนื้อไหมบ้าน มือใหม่หัด มัดลายนี้นะคะ ลายจะห่างๆหน่อย เนื้อผ้าเป็นเนื้อไหมบ้านแบบนี้นะคะ เป็นไหมบ้านค่ะสามตะโกเหยียบโคมหรือเหยียบเหาะนะคะสีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านค่ะ ขอคนที่รับได้นะคะ ตรงนี้จะเล็กนิดนึง นะคะ ดอกจะเล็กนิดนึง อันนี้ช่วย ช่วยชาวบ้านนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะสามตะโกเหยียบโคมนะคะ สีธรรมชาติโทด้วยไหมบ้านค่ะผืนละ สองพันสี่ร้อย บาทค่ะผืนละ สองพันสี่ร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ บางทีก็รู้นะคะว่าลายมีปัญหาลายผิดพลาดนะคะไม่ยกก็ไม่ได้นะคะ ยกก็ลูกค้าเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งก็ต้องช่วยกันนะคะว่าผ้ายังมีอยู่ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ ผืนต่อไปนะคะสามตะโกนะคะเครือสมอค่ะ สามตะโกเครือสมอสีธรรมชาตินะคะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นโฮลนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ สามตะโกเครือสมอนะคะสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาท ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะผ้าลื่นมากค่ะ อาบมาอาบน้ำยาแล้วมายกนะคะผ้ายับตอนส่งลูกค้าก็มีปัญหาอีกนะคะ ยกก่อนอาบน้ำยาก็จะลูกค้าก็จะมองเอ้ยผ้ายับจังนะคะจริงๆแล้วก็คืออาบน้ำยาแล้วส่งเลยน่าจะดีกว่านะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าโฮลนะคะโฮลแบบนี้นะคะ โฮลอีกแบบหนึ่งนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วสมปักปูมชายครุยนะคะสีธรรมชาติค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะวันนี้ผ้าสีธรรมชาติเยอะนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ บางท่านจะเรียกโฮลเกียรตินะคะแบบนี้โฮลเกียรติชื่อโฮลเกียรตินะคะ โฮลมีหลายแบบนะคะ ห้าตะกอโทยกดอกนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะสนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮเกียรติอีกผืนหนึ่งนะคะ ผ้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ โฮเกียรติแบบนี้ค่ะ ลายแบบนี้ สมปักปูมชายครุยนะคะสีธรรมชาติค่ะ วันนี้โทนสีธรรมชาตินะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกโทยกดอกนะคะสมปักปูมชายครุยนะคะผ้ามีชายครุย สีธรรมชาติค่ะ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วสมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติอีกผืนนะคะ โฮลอีกแบบนะคะโฮลแบบนี้ เป็นผ้าลายแบบนี้นะคะลายแปลกนะคะแบบนี้ ลายแปลกเป็นขั้นนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สามพันสามร้อย บาทนะคะอาบน้ำยาส่งฟรี เป็นผ้าห้าตะโกนะคะห้าตะโกโทยกดอกค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะสีธรรมชาติค่ะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมานะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าก่อนใครนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ